การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนอาจารย์คงกับผีสาวปราสาทญี่ปุ่น สำหรับอาจารย์คงตอนนี้นะคะ พี่ขออนุญาต mix รวมหัวข้อทายาทผีเข้าไปด้วยเลย เอมิ เดี๋ยวแม่ไปเสิร์ฟอาหารก่อนนะ ลูกน่ะ รอแม่อยู่ที่ห้องนี้ ได้ค่ะคุณแม่ ฉันชื่อเล่นว่าเอมิ ชื่อจริงว่าเอมิกา พื้นเพครอบครัวพวกเราเป็นชาวญี่ปุ่น และปราสาทญี่ปุ่นหลังนี้ก็เป็นมรดกตกทอดที่พ่อแม่ฉันเอามาทำเป็นร้านอาหาร เอะระหว่างที่รอคุณแม่ทำอะไรดีนะ อ้าว เกิดอะไรขึ้น ไฟตกงั้นเหรอ ทำไมมันสลัวลงแบบนี้ <laughs> ในที่สุดก็มีโอกาสได้คุยกันสักทีนะจ๊ะ ค่ะ คุณเป็นใครน่ะ เข้ามาในห้องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันน่ะ ชื่อฮิเดโกะ เป็นบรรพบุรุษของพวกเธอยังไงล่ะ เอ๊ะ บรรพบุรุษ ไม่ต้องกลัวฉันไปหรอก เอมิ ฉันจะทำให้เธอสมความปรารถนาทุกอย่าง ขอแค่เธอรับปากสัญญาบางอย่างกับฉันเท่านั้น จริงเหรอคะ แค่สัญญาก็ได้แล้ว และด้วยความที่ฉันตอนนั้นเด็กมาก ก็เลยไม่เข้าใจว่าการให้คำสัญญาแบบนั้นไป มันน่ากลัวขนาดไหน ไม่จริง ฝันแบบนี้อีกแล้ว ไม่ไหว สัญญาบ้าบอนั่น คุณฮิเดโกะไม่ปล่อยเราแน่ โถเอมิเอ้ย นี่ฉันจะต้องไปตายอยู่ที่ปราสาทนั้นเหรอเนี่ย ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาเด็ดขาด
เอมิ นี่เธอยังฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นอยู่อีกเหรอ
ก็ใช่นะสิกวาง ฉันกลัวมากเลย นอนก็แทบไม่หลับ
ถ้าเป็นผีผู้หญิง ฉันว่าต้องอาจารย์คงสถานเดียว
มาถูกที่แล้วล่ะครับ สาวน้อย
แน่นอนครับ เรื่องจีบผีเอ้ย จับผี ไว้ใจอาจารย์คง
อาจารย์คงต้องช่วยฉันให้ได้นะคะ ตั้งแต่ฉันอายุครบ 16 ตามในสัญญา ฉันก็หลับไม่เต็มตามาทุกคืนเลย ก็คุณสาวน้อยเล่นไปสัญญากับเขาเอาไว้แบบนั้นนี่ครับ ฉันรู้ค่ะ แต่ตอนนั้นฉันเด็กมาก
อ๋อ ก็คือว่าพี่สาว สัญญาว่าจะเป็นตัวตายตัวแทน เฝ้าปราสาทหลังนั้นแทนเขา อาจารย์คงน่ะเข้าไปอยู่แล้วล่ะครับ ผีสาวญี่ปุ่นซะด้วย
แม้เอ็งนี่มันรู้ดีทุกตอนเลยนะไอ้จิ๋ว
<laughs> เดี๋ยวผมจะเตรียมผ้าเช็ดหน้าเอาไว้ให้เลย
โอ้โห นี่เหรอ ปราสาทญี่ปุ่น feel มันได้ชะมัด มันถูกทิ้งร้างเอาไว้ ตั้งแต่มีคนเริ่มเห็นคุณฮิเดโกะนะคะ <laughs> ในที่สุดก็มาจนได้นะ เอมิ แล้วนั่นมากับใครน่ะ ช่างเถอะ เดี๋ยวค่อยจัดการ จำได้ไหมว่าห้องไหน ไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่าน่าจะแถวแถวชั้นล่างนี่แหละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้แอปตรวจหาผีช่วย
เฮ้ย อาจารย์คง พี่สาวคนสวยหายไปแล้ว
ไอ้จิ๋วนี่มันไม่ธรรมดาแล้ว แต่ก็นะ เก่งกล้าแบบเนี้ย พี่ชอบ
เริ่มแล้วไง
เอมิ เธอสัญญากับฉันไว้ เพื่อแลกกับผลการเรียนจำไม่ได้เหรอ ค่ะ คุณฮิเดโกะไม่นะคะ ตอนนั้นหนูเด็กมาก หนูยังไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่เธอคือลูกหลานของตระกูลนี้ แล้วฉันก็เลือกเธอเอาไว้ ไม่ว่ายังไง เธอก็ต้องอยู่ที่นี่แทนฉัน อาจารย์คงช่วยด้วยค่ะ ไอ้จิ๋วทางนี้
นั่นนะเหรอ ผีปราสาทญี่ปุ่น แล้วนั่นมัวแต่กดโทรศัพท์ทำไมครับ อาจารย์คง
ฮ่าฮ่าก็เขาเป็นผีญี่ปุ่นนี่ คอนบังวะฮิเดโกะซัง ฮะ อาจารย์ปราบผีงั้นเหรอ ไม่ต้องสะเอะพูดญี่ปุ่น ฉันพูดไทยได้ โอ้โอ คมมีดที่เป็นอดีต ก็อย่าเอามากรีดกับปัจจุบันเลยนะครับ ไอชิเตรุ เฮ้ย ทีแรกก็คิดว่าผมเสีย ที่ไหนได้ ผมโสด หน่อยแก นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย
อาจารย์คง เบาได้ก็เบานะครับ พี่สาวมาทางนี้เถอะ
นี่อาจารย์ของเราน่ะ เขาเล่นอะไร
<laughs> คอยดูต่อไปแล้วกันครับ นี่แหละอาจารย์คง
เฮ้ย ไอ้จิ๋วเอาไอเทมเด็ดมาสิ
ครับ
ฮะ อย่างแกจะเก่งสักแค่ไหนกัน กล้ามากนะ ที่เข้ามาในปราสาทของข้า อยากตายที่นี่หรือไง ไม่อยากเป็นของตาย แต่อยากเป็นของเธอ พูดอะไรตายซะเถอะ นี่เลยครับ ไอเทมเด็ด เด็ดมาให้คุณโดยเฉพาะ หา อะไรนะ ได้โปรดรับรักและดอกไม้จากพี่คงด้วยครับ อย่าเข้ามานะไอคนพิลึกพิลั่น ชอบแม้กระทั่งผี พี่คงน่ะ ก็ผีเหมือนกันนะ ผีทะเลน่ะ ไม่รักหน่อยเหรอ ฉันไม่เอาแล้ว ตัวตายตัวแทนน่ะ แต่แกไปให้พ้น โถที่รัก ความรักล้อมเราไว้หมดแล้ว นี่น้องชาย ไม่ไปช่วยเขาหน่อยเหรอ
ช่วยอาจารย์คง
เปล่า ช่วยผี จะไปไหนจ๊ะเต้าฮิเดโกะซัง อย่าเข้ามานะ มาเข้าขวดนี่ไปอยู่กับพี่คง
เฮ้ยจบเถอะครับ ผมจะนอนละ
และแล้วอาจารย์คงก็โดนเทอีกตามเคย แต่ต้องมีสักตอนหนึ่งที่ไม่โดนเทแน่นอน ฝากหมู่บ้าน Lovely Sakura ด้วยนะคะ ถ้ารักถ้าชอบก็สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง Support กันได้ แล้วมาเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ